계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้า กลับมาแล้วการ reaction พร้อมกับรถที่ขับผ่านไปแล้วก็ท่อดังมากเมื่อกี้นะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมา reaction เป็นรายการที่เราเคย reaction ตอนแบบรายการออกแรกๆเลยกับ แล้วก็ตอนนั้นก็ react กับคุณไอซ์ด้วย2คนก็ถือว่ากระแสตอบรับดี
อืม
มีคนแบบขอให้แบบทำ react หน่อยเยอะมาก แต่ว่าแบบพอหลังจาก react EP แรกไปฉันกับไอซ์ก็จะแบบว่าไม่ว่างเพราะว่าทำโปรเจกต์ก็จะวุ่นวายหน่อยอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้ทำ
อืม อ่า ปีสี่ปีใจ
ตอน หลังจาก ใช่ก็ไม่ได้ทำตอนหลังจากนั้นอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ให้สัญญากับหลายคนไปว่าเดี๋ยวจะมาทำแน่สำหรับรอบนี้รอบที่แข่งอยู่อะไรแบบนี้นะจ๊ะซึ่งวันนี้ก็มา react รายการ Girl Planet 999 จ้า 999 Girl Planet 999 แล้วสั้น ซึ่งก็เป็นรายการของ Mnet ที่คนหลายคนรู้อยู่ก็คือคนที่ติดตามก็ไม่รู้เหลือกี่คนแล้วในประเทศในโลกใบนี้ เพราะว่ากระแสค่อนข้างกริบอยู่อะไรแบบนี้นะไม่เหมือนแบบไม่สนุกเหมือนปีก่อนๆไม่ใช่ไม่สนุกไม่ได้รับผลตอบรับเท่าปีก่อนๆ
อืม
get ไหม
อืม
ใช่ปีก่อนๆคือแบบ ออกมายังไงก็ปัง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 ไม่หยุดอะไรแบบนี้เพราะว่า Mnet เองด้วยแหละที่นางตัดต่อแปลกๆไม่ใช่ตัดต่อแปลกๆให้แบบวิธีการเชียร์วิธีการโหวตแปลกๆอะไรแบบนี้ใช่เนอะปะ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็นรอบการแข่งขันเรียกว่า Creation Mission เธอก็คือเป็นรอบแบบ feel แบบเพลงของรายการที่เขาแต่งมาให้แล้วก็ให้
อืม
member ไปซ้อมไปร้องกันเองเหมือนเป็นเพลงแต่งใหม่เลยไม่ใช่เป็นการ cover ใดๆทั้งสิ้นอะไรแบบนี้ก็จะเหมือน feel เป็น girl group หนึ่งวงเลยตอนนี้
อืม
get ไหมซึ่งปีนี้น่าสนใจที่ว่าอยาก react เพราะว่าเพลงดีหลายเพลงเพลงที่แบบตรง taste ฉันหลายเพลงมากแบบเพลงมันดูติดหูติดหูกับทุกเพลงเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นการแก้เกม
อืม อืม
Mnet หรือเปล่าที่แบบเอาเพลงแบบ เข้าถึงคนแบบ public มาใช้ในรายการอะไรแบบนี้ใช่
อ่าฮะ เออ
ซึ่งก็ต้องถามก่อนว่าเธอเชียร์ใครในรายการบ้างอ่ะ เริ่ม คุณมิกกี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ฉันเชียร์ยองอึน
ยองอึน
จากทีมเค ใช่ที่รอที่อยู่
โอเค
unit 2PM อ่ะ It's alright อ่ะ
เฮ้ยเสียงหมดเลยอ่ะ
อืม
2PM กับไทยเหรอ
อุ้ย
2PM กับไทยเหรอ
จริงวะ
ตายโห้งเลยเธอเป็นในนั้นนี่เธอแสดง
ว่า
MV ด้วยเบอร์เธอเป็นบ้านไม่ใช่เป็นโรงแรมไหมอ่ะเธอ
ใครอ่ะ อีสัตว์ มึงจะว่าหน้ากูเรียมเหรออีดอก ฮะ
คุณเปมิกาเชียร์ครา ไอ
เชียร์น้องมายา
มายาก็เป็นม้ามืดเหมือนกัน
อายา
เออ
เขาก็วางให้เป็นม้ามืดเหมือนกันห
ใช่
ลายคนเพราะว่าน้องดู character แบบสดใส
อ่า
fresh อะไรแบบนี้ส่วนฉันก็จะเชียร์ยูจินเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแล้วก็เชียร์โบรา
อืม
เชียร์แบบสุดใจมากโบลา
อืม
อืม
ตอนนี้เหมือนจะเชียร์แบบโบลาแบบที่สุดเพราะว่าเป็นอันดับน่าเป็นห่วงมากแบบมากๆอะไรแบบนี้แบบเสี่ยงหลุดแบบมากๆใช่แล้วก็เชียร์มานามิที่แบบว่า
อืม อืม
ร้องเพลง Fifth Season อะไรแบบนี้ก็คือชอบนางโดนตกตอนนั้น
อืม
อืม
เลยก็เชียร์
อืม
ก็เดี๋ยวเราไป react กันเลยจ้าก็ทีมต่อไปที่เราจะไป react ก็คือทีม เป็นเพลงคอนเซปต์ที่แบบว่าน่าจับตามองให้คนให้ความสนใจเยอะเลยอีกหนึ่งเพลงฉันว่าน่าจะเยอะเยอะพอๆแบบติด top 2เลยในมุมของฉันนะแบบว่าเพราะด้วยความที่คอนเซปต์มันดูเป็นคนน่าจะเต้น
อืม อืม อืม
cover กันเยอะฉันว่านะคนน่าจะชอบกันเยอะอะไรแบบนี้แนว
เออ
อืม
ดนตรีอะไรแบบนี้ใช่แล้วก็มีกลิ่นอาย
เป็น feel แบบ
ไอดอลอยู่วงไอดอลอยู่อะไรแบบนี้ในมุมของฉันนะที่ฉันฟังมาแบบนี้ก็คือเพลง
อืม
Snake ชื่อทีมชื่อเพลงว่า Medusa ซึ่งอันนี้เอาจริงๆอันนี้คือเป็นคอนเซปต์เท่แค่ทีมเดียวเลยนะที่เป็นคอนเซปต์เท่ๆเท่มากอ่ะ
อืม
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 ใช่อ่ะถามก่อนว่าในทีมนี้เธอเชียร์ใครแล้วก็ใครกันไป เอง
ฉันชอบหวนเจอ
วันเจอ
หวนเจอหวนเจอหวนและหวนเจอ
สักเหวิน
ใช่ไหม
ใช่
เออสักเจอหนึ่งสักหวนสักเจอ
สักเจอสักเหวินสักเจอ
คือ ฉันอะรู้สึกว่าแบบฉันอะชอบเวลาแบบ เชียร์ใครฉันจะดูแบบว่าเขาอะทำอะไรหลากหลายไหมเธอฉันก็เห็นว่านางอะไปทำหลายๆแบบหลายๆอย่างอะไรแบบหลายๆแบบอะ
อ๋อ เออนางผ่านมาเยอะนะ เออ
เออฉันรู้สึกว่าเออฉันเชียร์อะไรเงี้ยเออเอ็นดู
นักสู้นางคือนักสู้นางคือนักสู้จริงๆ
อืมจริง
ฉันจะไม่กลับบ้านฉันจะไม่กลับบ้าน
นางคือไฟ นางนางคือ fighter เหรอ
เจอ fighter อ่ะดูนะชีกำลังบิ้วนะเดี๋ยวชีก็จะลืมตามาแล้วก็ เยี่ยมไหม เชียร์ใคร
เออฉันเชียร์เสี่ยวถิงกับ รุ่ยฉีรุ่ยฉีไหม
เสี่ยวถิง
อืม
รุ่ยฉี
อืม
เดี๋ยวเราไปดู react และก็ re และก็ act กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเนาะอ๋อ ฮุกกว่าในก็บาบาบา น้องเป็นแล้วแหละ แต่ performance สวยโอ้
อืม
โอ้
performance คือดูเป็นงูเลยอ่ะงูแบบ แบ็คแมมบา
โอ้
โอ้
โอ้อี
เวอร์
เริ่มเลย
ดอกลงทุนมากเวอร์จริง
เวอร์มากไหม
เริ่มเลย
มีความมูเตรูมูงูอยู่นะ
อืม
เออก็งูไปเลย
โอ้สวยมาก
เออ
เออ
โอ้ย
อืม
อ๋อสวยตายโห
โอ้ยสวยมาก
อุ้ยท่า
อืม
โห เออ
เออ
อืม
โอ้
แต่เสียงนางแบบ ยูนิคมากเลยนะ
อืม
เออเสียงดังดี ไป เออ เออ
ทีมนี้แบบนักฆ่าหมด
อืม จริงจริง
โอ้ยชอบ inner แบบเสี่ยวถิงมาก
อุ้ยคนเนี้ย
ไป
โอ้
เออ เออ
ผู้อย่างหนึ่งได้อีกสองฮุก
เออต้องเป็น
ใครเป็น vocal วะทีนี้
จำไม่ได้เลย
อุ้ยเวอร์เข้าแบบหลายคนไหมอะทีมเนี้ย
โอ้
เออ
แล้ว costume ก็ดูแบบโอเคเลยนะหุย
สวยนะเออสวย
เพิ่งเห็น
อุ้ย
เออ โอ้แม่
โอ้ยอย่าสวยคาร์ด
<laughs> จริง
โอ้ย
คือมองแต่นางงั้น
โอ้
อืมท่านี้สวยเนอะ
อืม
อืม
อุ้ย
โอ้ perform ตรงนี้สวย
อืม
หุ้ยบางมุมเสี่ยวถิงก็เหมือนไอยูนะ เออ
โอ้
ไป เปลี่ยนท่าด้วย
พลังเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ร้องผิดเหรอ อุ้ยเสียงดีมาก
ฉันว่าผู้ใหญ่หนึ่ง high note แน่เลย
อุ้ยมัน
โอ้ ไป
โอ้เบรกแดน
เออ
อืม
โอ้
อืม
อู้
อืม
โอ้ยอีดอกเวอร์มากอ่ะเวทีอ่ะ
โอ้ไปสุดมากอ่ะ
สุดมากเพลง
อืม
เออแล้วก็จบไปเลย
อืม
เออ
เออเอาไว้ลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะ ending นะคะ
เออยังไม่ เอามาลงก่อนเอามาลงก่อนเอ
ending แบบนี้ไม่ได้มันติด
อ
โอ้นุ่งมีความแบบแห
อืม
เออ
สวยมาก
คิวได้ไหม อืม
สวยสะดุ้ง
เฮ้ยคนนี้สวยมากสวยจริงสวยมากเลยอะสวยแบบ
โธฉันไม่ต้องเลือกเลยว่าใครชายที่สุด
อย่าระเบิดนะ
เสี่ยวถิงเท่านั้นกูเลือกเลยเพราะว่าหนึ่งที่ฉันเลือกนะ
จริง
นางขาวมากแล้วแบบ
อ่า
ชุดบางคือโชว์
อืม
เออเออ
เยอะที่สุดแบบว่ามันจะทำให้คน
ใช
แล้วชุดนาง
่
ดึงดูดป่ะ
ก็ส่งด้วย
ใช
ใช้ชุดส่งด้วย
่
สองคือนางหุ่นดีมาก
อืม
สามคือนางเป็นคนเดียวที่ลุคในเพลงอ่ะไม่ซ้ำกับใครฉันรู้สึกว่า
อืม
อ่า
ลุคคนอื่นจะดูเท่ๆดูแบบ คัดแบบ
ใช่ใช่
เฟียสเฟียสคัดคัดเออ
เนี้ย แบบเนี้ยเธอ เนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยนึกออกปะ
ฮะฮะ ฮะ
แต่ลุคนางอาจจะเป็นแบบเนี้ยเธอ
เออ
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 แบบเนี้ยนึกออกปะ
อืม
เดี๋ยวนะชีหันมาแต่ชีหันมาที่จะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะ เออ ฮ่าฮ่าเออ
อุบาททีนี้ ฉันให้นางเสียถิงเลยแต่เดี๋ยวค่อยไปคอมเมนต์เพลงเธอว่ายังไงกัน
เออ
อืม
บ้างน้ำตาไหลอ่ะดีสวยมาก
ของฉันน่ะรู้สึกว่าอาเสี่ยวถิงจะพูดไปแล้วเนาะฉันจะพูดของมุมของ
อืม
ดายอนน่ะ
อืม
ฉันรู้สึกว่านางแบบ นางตัวเล็กแต่นางพริกขี้หนูมากเลยอ่ะนางดูแบบ
จริง
นางดูมาเอานางดูแบบมาสิอะไรเงี้ยคือแบบก็มาสิอะไรอย่างงี้แต่ที่ฉันอ่ะชอบฮุกตรงที่แบบฮุกแรกอ่ะ
จริง
คนที่ชื่อย่าหนิงกับ
อ๋อฟูยาหนิง
อ๋อ
เสี่ยวถิง
กับ รู รูอีเหรอ
ทำไมต้องรักคนกู
รุ่ยฉีเออชื่อรุ่ยฉีกับย่าหนิงอ่ะฮุกแรกอ่ะรู้สึกว่าแบบเออแบบต้องให้สองคนนี้จริงๆอะไรเงี้ยแบบเปิดฮุกได้ดีอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ อืม
แต่ที่น่าเสียดายคือฮิรุกะฮิรุกะคือใครฮิคารุหาย
นั่นแหละ
ช่วงแรกไม่เห็นเลยเพิ่งมาเห็น part
เออ
เออใช่
แรปของน้อง
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ว่า
แล้ว
หายก็จริงนะแต่ท่อนที่แบบท่อนเต้นนางอ่ะ
อ๋อ
ท่อนจำอยู่นะที่แบบท่อนหันกลับปุ๊บปุ๊บอะไรสักอย่างอ่ะฉันจำได้เลยท่อนนั้นอ่ะนางอยู่ตรงกลางอ่ะเออ
อืม
แล้วก็ทีมนี้ฉันว่าแล้วเพราะว่า vocal อ่อนทีมนี้ไม่ค่อยมี vocal ก็แอบรู้สึกว่าเสียงไม่ถึงแอบรู้สึกว่าเสียงแกว่งอยู่ตอน
เออ ใช่เหมือนน้องยังทำได้ไม่ดีปะ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่รู้เครียดหรือเปล่า
อืม
คือเอาจริงๆเสียงแล้วนางเหนื่อยด้วยเธอฉันว่าแบบเพลงนี้คือนางดูแบบรับ
เออ
ใช่ใช่
ท่อนแบกเสียงเยอะมากใช่
จริงจริงจริง
ทำไมรายการให้ vocal รับผิดชอบแค่คนเดียวทุกทุกเพลงเลยที่สามเพลงที่ผ่านมา ไม่มีการหารไม่มีการช่วยกันมีอันนั้นอะช่วยกันอยู่
อืม
ตอนชูดที่แบบว่ายูจินกับมานามิช่วยกันร้องแล้วสักพักก็ยูจินไป high note คนเดียว
อ่าเออเออเออ
เออใช่
อืมอืม
แต่เพลงก่อนหน้านี้คือไม่มีเลยทำไมแบบ หาความสามารถหาดาวรุ่งหรือยังไง <laughs> แบบ แบ่งหน่อยไหมเพราะมันเหนื่อยมากแล้ว
แต่ดาวยั่วต้องรีบสกัดหรือเปล่า
<laughs> แล้วอย่างนี้นางเสียง
อ่า
แต่งงเหมือน
ใหญ่มากอะเสียงแบบเสียงใหญ่อะ พอคนเสียงใหญ่ฉันว่าพอเหนื่อยอะมันดูออกว่ามันเหนื่อยอะเสียงใหญ่อะ
อืม
get ไหม เออใช่เสียดายเสียดายตรงนี้เสียดายตรง
อืม
high note
จริง
อ๋ออีกคนนึงหวนหวนเจอหวนเจอสักหวนสักเจออ่ะเออของ
เออเออ
อืม
ฉันอ่ะ คือแบบ ร้องร้องร้อง smooth มากอ่ะร้องแบบ
อืม
ร้อง smooth smooth กว่าแบบ smooth กว่า Yes or Yes อ่ะ
อ่า
อืม
ที่ฉันแบบสังเกตอ่ะ
ก็นาง
อืมอืมอืม
ร้อง
ก็ตอน
อืม
smooth ขึ้นมากเลยอะไรเงี้ยเออ
นาง มาออดิชั่นนางเป็น vocal เบอร์ตอนเฮลิคอปเตอร์นางเป็น vocal
อืม
ก็
อืมอืม
ฉันนึกว่านางจะแบบ high note ตอนแรกอ่ะเออใช่สรุปเป็นฟุยอันหนิงแทน
อืม
อืม
สรุปท่อน beat ก็ดี
ใช่เพลงนี้ดีท่าก็สวยท่าแบบจำได้
อืมอืม
ท่าว้าวมากเสียดายเนาะถ้าเพลงนี้เป็นเพลง girl group สักวงกันว่า mass มากๆอ่ะ ทั้งคอนเซปต์ทั้งท่าเต้นทั้ง MV คือแบบ
เออมันสวย
โคตรของโคตรโคตรเลย
แล้วขึ้นไปอย่างนี้เลยอะหลังเบรกแดนก็ขึ้นไปอีกอะมีอีกคู่หนึ่งอีกอะแบบไป
จริง จริง
ไปจนอุ้ยจนไอ้โทรหันว่าอีดอก เมื่อกี้ฉันได้ยินไอ้แบบเต็มหูฉันเลยอีดอก
ว่ามันดีจริงเออ
แรงมากอะ
จริง
เออแต่มันดีจริงมันว้าวจริง
เธอเลือกกันยังว่าใครถ่ายกว่าเพื่อน
ก็เสียทิ้งกันแหละเธอ
อ่ะ เธอเสี่ยวถิงใช่ไหมนี่กี่อ่ะ
อืม
ไดยอนเนาะ
อืมถ้าทุกอย่างงั้นฉันว่าเสี่ยวถิงนะเอาไปกิน
อ่ะเสี่ยวถิง
เอาไปกิน
<laughs> เอาไปกินแบบเหมือนดูแบบ ดูโดดเลยอะดูแบบ <laughs> ดูเอาไปกินอะ
เออ
จริง
ให้เลยอะไรเงี้ยเออ
คือต่อให้นางยืนข้างๆนั้นก็มองนาง สวยจริงสวยแบบสวยไม่ไหวแล้วนี่
เออ
ก็จบไปแล้วการ reaction นะจ๊ะในมุมของพวกเราก็คือรู้สึกว่าในมุมของฉันดีกว่าฉันก่อนนะรู้สึกว่าเพลงรอบนี้ดีทุกเพลงเลย เพราะทุกเพลงแบบ
อืม
ดูออกว่าตั้งใจคัดแล้วก็ตั้งใจเลือกไม้เข้ากับ
อืม
member แล้วก็เข้ากับให้คนแบบได้แบบได้ฟังกันอะไรแบบนี้ดูมันเป็นเพลง public อ่ะนึกออกไหมไม่ได้เป็นเพลงเฉพาะอะไรแบบนี้
อืม
อืม
เออใช่ในมุมของฉัน
อ่า
ก็ดีใจที่ได้เสพอีกได้เพลงใหม่อีก4เพลงอะไรแบบนี้ได้ไปฟังเหมือนช่วง
อืม
Queendom เลย Queendom ก็เพลงดีทุกเพลงแบบชอบทุกเพลงอะไรแบบนี้ฟังวนไม่หยุด
อ่า
ยังไงก็ทุกคนชอบเพลงไหนหรือว่าเชียร์ใครหรือยังไงก็คอมเมนต์มาเมากันได้นะจ๊ะพวกเราก็บอกเป็นรอบที่100,000ว่ายังไม่ดูรายการทีก็อย่าแบบอย่ามาสอนอย่ามาสั่งอย่ามาแบบว่าจัดแจงให้มันเยอะเพราะว่า reaction เนาะก็ถ้าดูรายการมันก็จะไม่เป็น reaction มันจะเป็น recap ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ก็อย่าดราม่าแบบปล่อยใจใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกเออใช่เพราะว่านี่ก็ไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันก็ถ้าแบบไม่ได้รู้จักกันแล้วมาด่าก็ไม่ยอมคนก็เจอกันสักหน่อย ก็เตรียมตัว เนาะ <laughs> ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้แบบปล่อยใจใครที่ดีก็จะแบบเอ้ยจะไป enjoy ไปคอมเมนต์กลับอะไรแบบนี้แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขำขำ
subscribe ไปกับช่องเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวอยู่ก่อนเดี๋ยวให้ร้องเพลงพร้อมกันแต่ว่าดูว่าเราจะร้องเพลงเดียวกันไหม <laughs> โอเคไหม บ๊ายบายจ้า1 2 3ฮุกคานเดโกแบมแบมแบมฮุกคานเดโกแบมแบมแบม
ยูโทเปีย
ไหนไอ้ร้องว่าอะไรอ่ะ
ฉันเห็น
ไม่ได้บอกอ่ะ
หันไปเห็นพี่ลิ ไปไม่ถูกเลย